ทีมงานลูกพ่อพายบาง
ตรงเล็ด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 
ตีกลองโดยอาจารย์โต้
นี่ครับ
มือกลองอาจารย์โต้ปีนี้ก็หกสิบกว่าเหมือนกันเกือบเจ็ดสิบแล้ว
ครับผม
นะ
ลีลานั้น การยักหัว สายหาง ครับของทางด้านทีมงานลูกพ่อพระบางทองฤทธิ์ จะไม่ค่อยแตกต่างกับลูกเจ้าพ่อทรงชัย
ครับ
นะเพราะว่าเป็นเหนือน้องเขาเรียกอะไรหน่อเนื้อวงตระกูล
อ๋อ
นะครับนะสำหรับเจ้าพ่อทรงชัยนั้นเป็นผู้พี่
ครับ
หรือเป็นคุณครูอาจารย์
มาแล้วมาแล้วเสียทีมาแล้ว
เออถูกแล้วอย่างนี้ดีแล้วตี เล่นใช้รีโมทด้วยนะไม่ธรรมดานะ
เออ ผมแอบชื่นชมชื่นชอบ สิง
เอ้า
สิงโต พอเล่นกลางคืนมันก็ต้องมีไฟ นี่ก็อีกหนึ่งลีลา การโชคแตกต่างกันไปกับสิงโตตีลังกา นะครับ สังเกตดูลีลาของเขาก็จะ สง่างามคนละแบบ
ครับแล้วประชาชน อยู่ณขณะนี้หรือว่าดูการแสดงอยู่ตอนนี้ แต่ละตอนแต่ละตอนแล้วเขาจับตะเข็บมาต่อกันนะครับ
ครับ
นะอย่าคิดว่าเขาเล่นเป็นเรื่อง เขาจับมาเป็นขั้นตอนหรือว่าเป็นบางวรรคบางวรรควรรคของการแสดง
เขาบอก ครับเขาบอกเวลาถึงจะน้อยนิดแต่สามารถเล่นหลายๆเรื่องให้รวมกันได้
ครับหลายๆตอนให้ดู
อาจจะมีตื่นนอนกินผักกินน้ำกินต้มอะไรอยู่ในนั้นอย่างวันอาทิตย์ก็มีก็แปดเสียงศักดิ์สิทธิ์เขาก็มาจากสิงโตตื่นนอนเหมือนกัน
ครับผม
นะครับแต่ว่าแตกแขนงออกไปจากเรื่องราวของแป๊ะตื่นนอน
ครับ
ก็มาเป็นแปดเซียนศักดิ์สิทธิ์
รู้ได้ไงเนี่ย
ซึ่งออกได้ยินคนข้างบ้านเขาคุยกัน
เออเนี่ยผมข้างบ้านผมก็พูดแบบนี้เหมือนกัน
เออ แล้วท่านอยู่ไหน
อยู่ข้างบ้านเลยเนี่ย
เอา <laughs> หัวสายวัดอยู่เหมือนกัน
ฮะ
นะดูลีลาการเขี่ยเท้านะครับดูลีลาการ วางขาการย่างก้าวของแต่ละคน นะครับ ผมว่าทุกคณะก็มีความสง่างามเขาอยู่แล้ว
ทีแรก ทีแรกผมนึกว่าเขาก้มลงไปดูรองเท้า ว่า ยู เอส หรือว่าเป็น อันนี้อะไรนะ
อะไร
ไนกี้
คอนเวิร์ส
ด้านหลังถ้าถอยได้ช่วยถอยนิดนึงนะครับแหวกช่องให้นักแสดงแล้วเดี๋ยวเราค่อยชิดกลับมาใหม่ นะครับนะขอโทษด้วยนะครับแหวกช่องได้ช่วยแหวกครับความสวยสดงดงามมันจะอยู่ตรงนี้ และแล้วพญาราชสีห์รู้สึกง่วงเหงาหอนอน <laughs> ทำของใครอ่ะถ้าไม่มีทำใครอ่ะ เดี๋ยวโต จะนอนกันหน่อย ลูกเดินทางมาไกลเป็นร้อยเลยแต่ความง่วงนอนง่วงเหงาหอนอนอยากจะนอน
อ้าว มาออกมาตั้งแต่เช้าอ่ะ
ฮะเดินมาตั้งแต่เช้า ว่าแต่เอ๊ะ ตรงเนี้ยมันเป็นถ้ำของใครหรือเปล่า ถ้าไม่มีถ้ำใครอะ โต โต เฮ้ยมีใครมา ใครเสียงดังวะ
หูตาปากลิ้น หูตาปาก นะด้วยการที่สัมผัสกับสวยสดงดงาม
ไม่มีใคร ถ้าไม่มีใครอะ เราก็จะนอน นอน นอนเสียเถิดนะ นอนนะ
เมื่อกี้
ไอ้ยา
เมื่อกี้ได้ยินเสียงแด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 ง
เสียแล้วไอ้ยา ไล่เวลาออกทำมาหากิน ผู้คงมากันเยอะแยะเลยทีเดียวเชียว รู้สึกปวดไม่เนื้อเมื่อยตัว ไอ้ยา เออ ไม่อายพ่อกับแม่มั่งเหรอว่ามาแอบดูอยู่อะนะต้นตาล ไอ้ รู้สึกสดชื่นเหมือนอยู่บนบนเขา เออบิดเนื้อบิดตัวก้มหัวก้มหูไอ้ห่า เมื่อวานไปแห่พระเจ้าตักมาเมื่อยปวด หาอาหมอยนวดก็ไม่ได้
หมวยหมวยหมวย
เอา ฮะ
หมวย
ก็หมวยไง หอมอยหมวย ไอ้ไอ้ยาขาเพชร ขาเพชรปวดเมื่อยไปหมดอยากจะให้อาหมอยมันนวด อะไร เน่เน่เน่ ไอ้ยา ปวดเมื่อยเนื้อเมื่อยตัว บิดซ้ายทีหนึ่งบิดขวาทีหนึ่ง ไอ้ยา เอ๊ะ อันนี้ เมื่อกี้นี้เขามากระซิบนะครับนะว่าเป็นการรวบรัดตัดตอน จากตะแป๊ะดีดวางจริงๆต้องไปซักผ้าล้างหน้าล้างถูตัวครับตะแป๊ะนั้นจะออกเดินทางเลยเพราะว่าเวลาไม่มี
ครับ ครับ
นะมีเวลาแค่สิบห้านาทีใช่ ใช่เหรอ
ขอบคุณครับ
โชคดีเจตี โชคดีครับเจตีครับโชคดีครับ
ขอบคุณเพียซี ครับ เขาบอกดูแล้วก็ให้ดูจังหวะการย่างก้าว ของตาแปะด้วยแจ๊งแจ๊งแจ๊ง
และในระหว่างที่พญาราชสีห์กำลังหลับอยู่นั้น
ขอบคุณมากครับ
ตะแปะได้ออกเดินทางกลางดึก
เรียกเจ้าพ่อธงชัยนำครับ
ครับกราบขอบคุณด้วย ไอ้ ไอ้มันตัวอะไรวะเห็นเงา ตะคุบตะคุบ มันกำลังหลับอยู่นี่ว่ะ มันเป็นตัวอะไรวะ ว่าอยากจะเข้าไปรวยใกล้ๆรวยมันแน่ ถ้าว่าอยากจะดูให้แน่ต้องแก้ผ้าเลยเอ้ยไม่ใช่ไอ้ยามันไอ้ไอ้ ไอ้ยาตัวอะไรวะโอ้โห ตัวใหญ่จะเริ่มเทิมเลย ว่าใครเรา เราเจ้าป่ากำลังจะนอน ไอ้มนุษย์ที่เหม็นหน้าไหน มาลองดีกับเราเจ้าป่าเทียบกับมึงไอ้ยามันไม่เก่งเว้ยตัวอะไรวะ ต้องย่องเข้าไปดูใกล้ๆอ่ะโอ้โหสิงโต ตัวมันเริ่มเทิมเลยมีโหนกมีเขามีเท้ามีนิ้วมีเล็บ หลีละมึงกำลังหลับเดี๋ยวกูจะแย่มึงออกมา หลีละหลับหลีหลีเงียบๆนะ อย่าเสียงดังนะ มึงหลับได้หลับไป เดี๋ยวอ้วกแป๊บจะครับเออหลับเปล่าวะเฮ้ยหลับเว้ย อย่าเสียงดังนะ อย่าเสียงดังเออ นี่แหละนี่แหละนี่แหละนี่ ใครอ่ะใครมาแย่เรา เราเจ้าป่ากำลังจะนอน มันมันหลับสนิทหรือเปล่าวะ เออเฮ้ยหลับนี่วะ เฮ้ยมันหลับไว้มันหลับอยู่เงียบๆนะอย่าเสียงดังนะไอ้ ไอ้นี่นะนี่นะนี่เดี๋ยวหลวงพ่อโสธร เดี๋ยวเราเลื่อนของเรามาตรงนี้นิดนึงให้รถเขาออก ไม่เป็นไรครับให้ตั้งลำเดี๋ยวให้ทางนี้เล่นจบแล้วเดี๋ยวเราเลื่อนออกอ่าจะ และในระหว่างที่พญาราชสีห์หรือว่าสิงโตกำลังนอนอยู่นั้น มันก็เกิดความโมโหและคิดคิดขึ้นว่า จะทำอย่างไรกับมันดีไอ้นี่มันนอนที่เตาด้วยเหลือเกิน มันนี่มาช่วยกันช่วยกันปลุกมันหน่อย มันไม่ยอมตื่น ว่าละจงปัญญาที่สุดแต่ไม่เป็นไรมีอยู่แผงเดียวเท่านั้นที่ว่าจะทำให้มันตื่นได้ แต่ทำไมว่ามันเป็นสิงโตตัวผู้ตัวเมียโอ้ไม่รู้หรอก เดี๋ยวอัวจะรู้เลยว่ามันต้องตื่นด้วยน้ำมืออัวอย่างแน่นอน
กำลังทีมงานสิงโตลูกเจ้าแม่เบิกชัย
ครับนครชัยศรีนะนี่เดี๋ยววัดชัยหมองแปะเลียวแปะเลียวคิดกล่องคิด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  ไอ้ยะรู้แล้ว ว่ารู้แล้วว่ารู้แล้ว ว่ารู้แล้วว่าจะปลุกบังเอาบังให้แล้วมันจะได้ตื่นเหมือนเมียว่าที่บ้างเลย อ๋อต้องแย่ตูดบังแย่ตูดบัง
อ๋อ แม่งเอวดีเหมือน้
โอ แม่งดีเหมือนพ่อมาเลย
เยียบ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  เงียบเงียบจะบอกกองแล้วมันเงียบด้วย
ลีละ มึงหลับแล้วด้านหลังถอยหลังนิดนึงนะครับ ด้านหลังครับสิงโตด้านหลังถอยหลังนิดนึงนิดเดียวครับนิดเดียวครับนะขอดูอัตลักษณ์การแสดงนิดนึงนะครับนะเวลาโพสต์รูปออกมาแล้วมันจะได้สวยๆนะครับพี่น้องกันด้วยเงียบเงียบนะอย่าเสียงดังนะ มันตื่นมามันมางาบแปะแปะยิ่งตัวเล็กๆอยู่ หนูตั้งลำไว้เลยลูกอ่า
เงียบเงียบนะครับ เอ้ ว่าจะข้าไม่รู้ว่าอย่าจมูกมันไม่ตึงอย่าหูมันก็ไม่ตึง
แล้วจะแย่ตรงไหนมันถึงจะ
ส่งทางเชือก
รออะไรนะ
เรือสุดจังเชือก
อ๋อเอาละวะนี่ละมึงนี่ละมึง ไอ้ยา
ไอ้ยา
ตื่นแน่นอนมึงตื่นแน่นอน โอ้ อะไร ใครเอานิ้วจิ้มรูทวารเรา เรากำลังหลับอยู่ไอ้บังอาจ กับเจ้าไปอะไรนะ ไอ้มนุษย์ที่เหม็นหน้าไหน
และนี่คือลีล ศิลปะการเชิดสิงโตลูกพ่อพระบางทรงฤทธิ์ครับ เขาบอกว่าแกนเหมือนกันแต่มันคนละหม้อ นะครับต่างคณะต่างลีลา และก็ได้รับการฝึกสอน แตกแขนงกันออกไป แต่ที่เหมือนกันก็คือ ลีลาความสง่างามของแต่ละคณะ
ครับผม
นะครับจบจากลูกพ่อพระลูกพ่อพระบางทรงฤทธิ์ก็จะเป็นลูกหลวงพ่อโสธร
ครับผม
นะครับ หลังจากที่ พญาสิงห์ได้หลับ เคลิ้มหลับลงไป เป็นเวลาไม่มาก ก็มีเทวดาจำแลงแปลงลงมาก็คือแป๊ะยิ้มเมื่อกี้ ไปบอกว่าเฮียหลอให้มาอวยพร ให้มาทำการแสดงไม่ใช่มาหลับ ก็ทำการแย่ จมูกแย่ปาก ปลุกให้สิงโตหรือว่าพญาราชสีห์ในนามลูกชายบางทรงฤทธิ์ตื่นจากการเคลิ้มหลับลงไป สิ่งที่เห็นอยู่ข้างหน้านี้คือแรงครับ
ครับ
เปรียบเสมือน
กระถางต้นไม้
บ่อน้ำ
อ๋อบ่อน้ำเหรอไม่รู้ผม
ไม่ใช่พูดตรง
เอ้าก็ไม่รู้ครับคุณถามผม
ลูกพ่อพระบางทรงฤทธิ์เนี่ย
ฮะ
ครั้งหนึ่งเขาเคยทำการแสดงสิงโต
ครับ
ภาพเหรียญบาทที่วางติดกับพื้น
ครับผม
ครั้งหนึ่งได้มีโอกาส ทำการแสดงสิงโตอวยพรด้วยดอกดาวเรือง
ครับผม
ก็ ผู้ชมที่ชอบผลงานการแสดงของทุกๆคณะก็ติดต่อกันได้ นะครับ ในสไตล์ของสิงโตที่เป็นศิลปะการเชิดพื้น
ครับ
เขาบอกว่าดูสิงโตเนี่ยส่วนมากจะดูที่หัว แต่คนที่สำคัญก็คือคนเฝ้าหาง
ครับผม
ถ้าเกิดหัวสวยหางหัวโด หรือว่าหางไม่กระพือมันก็หมดความสวยงาม และที่เมื่อยไม่ธรรมดาไม่น้อยกว่าคนเชิดหัว ก็คือหาง
ครับผม
นะแต่บางคนเนี่ยจะจะมองข้าม ส่วนมากจะดูเฉพาะหัว
ครับ
นะครับ ตราบใดที่หัว กับหาง ไปทางเดียวกัน มันก็จะสวยงาม
ครับผม
แต่ถ้าหัวกับหางเป็นไปคนละทาง
ฮะ
อ่านี่ก็เป็นลีลาของเขานะครับ
ครับการสะบัดตัวนะครับนะ และในระหว่างที่พญาราชสีห์ได้ตื่นจากภวังค์หรือว่าตื่นนอนแล้วออกเดินทางมากลางป่าเดินมาพบบ่อน้ำได้เกิดอาการสงสัยว่า เอ๊ะ นั่นมันคืออะไร นี่ตบมือ
เอ๊ะ
นี่นะครับนี่นะฮะ บอกแล้วสิงโตพื้นเขามีอะไรดีๆอีกเยอะ
ไม่ได้มาได้โชคช่วยนะครับนี่เขาเรียกว่าซ้อมกันมาเป็นอย่างดี
ครับผมนี่ เกิดอาการสงสัยว่า บ่อน้ำตรงนี้มันมาอยู่กลางป่าได้ยังไง เราก็รู้สึกหิวพอดีด้วย ว่าแต่เอ๊ะ ใครมาล่อไว้หรือเปล่าหรือว่ามีมนุษย์ ตนใด ที่นำมาทำกับดักล่อหลอกเอาไว้ ลองเอาเท้าแตะดูว่าสิ่งนั้นมีความเคลื่อนไหวหรือไม่ ลองแล้วลองเล่าเคลื่อนไหวหรือไม่ไม่เคลื่อนไหวเราลองดูว่าเอ๊ะเอ๊ะน้ำมือมนุษย์นี่นะ มันน่าจะเป็นบ่อน้ำหรือลำธารที่ดีที่สุด เราจะต้องลองดูว่าในบ่อน้ำนั้นมันจะมีน้ำอยู่หรือไม่ และถ้าไม่มีน้ำอยู่จะมีสิ่งใดที่อยู่ในน้ำนั้น ตบมือครับ นี่นะครับเป็นท่ายากอีกหนึ่งท่า ถามว่าถ้ายืนเป็นขึ้นเป็นเสมอเท้ายืนได้ ยืนเป็นขึ้นไม่เป็นไม่เสมอเท้าพลิกนะครับขาก็พร้อมหักแล้วก็กระเบื้องที่กระถางนั้นพร้อมที่จะบาดขาเราได้เพราะฉะนั้นอย่ามองข้ามความปลอดภัยลีลาลักษณะท่านี้ ลูกพ่อพายบางทรงฤทธิ์ ต้องนำมาทำการแสดงตรงนี้เป็นที่แรก หลังจากที่ซ้อมมาหนึ่งร้อยแปดสิบหกปีนะครับนะ
แก่ขนาดนั้น
ฮะ ไม่ใช่หรอกผมก็พูดไปอย่างนั้นเองอะพูดให้คนหันมามองผมบ้างเพราะแต่ละคนสนใจไปที่หัวโตไม่มีใครมองเรา
อ๋อ
สองคนเลยอ่ะสองแก่งอ่ะ
ไม่ใช่
เอ้ยมีมงคลคนทองด้วย
พี่น้อยพี่น้อย
ผมก็จะพูดไปเรื่อยๆนะครับนะเพราะว่าความที่รู้ถึงโตผมไม่ไม่รู้มากไปไหนแดง ฮะ
ก็เป็นศิลปะการเชิดของลูกพ่อพายบางทรงฤทธิ์นะครับ
และได้จุ่ม ลงไปในน้ำนะครับลงไปในบ่อ นะแล้วก็วักน้ำขึ้นมากินหรือว่าลองแตะลิ้นดูว่า มันมีพิษมีใครวางยาหรือว่า หยอดน้ำพิษลงไปหรือเปล่าได้อยู่
อ่า ก็เหลืออีกสี่อ่าน้ำมาจากไหน น้ำมาจากไหนแล้วยังจะไม่ตบมือให้กับสิงโตลูกพ่อพายบางทรงฤทธิ์อีกสักครั้งครับ เมื่อกี้เหมือนกันครับสิงโตลูกเจ้าพ่อเขาตก
เขาบอกว่ากินพิษจะพ้นแพ้ แล้วยังไงลูกเจ้าพ่อเขาตกครับ
ครับขึ้นไปทำการแสดงกินน้ำบนปากบ่อเอ๊ะขึ้นไปธรรมดาเก็บสิงโตกินน้ำห้อยหัวลงไปมันจะเรื่องสมมติ
ฮะ
แต่น้ำมาจากไหน
อ่าน้ำทิพย์นะหรือว่าน้ำอมฤต
ครับ ก็ยังเหลืออีกสี่คณะนะครับ
ครับผม
นี่ก็ผ่านมาครึ่งทาง แต่ละคณะก็มีฝีไม้ลายมือเอามาดวลกันนะครับ เราถือว่าเป็นการมาร่วมฉลองงานประจำปีศาลเจ้าพ่อพระเพลิง
นี่ นี่มีปลาด้วยมีปลาด้วย
เฮ้ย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 
อ่า อ่าปลาขึ้นมาด้วยในบ่อมีปลา
เฮ้ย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  ไอ้นี่มันปลากระพงดีกว่า
อ่าและลีลาท่านี้นะครับนะ จากโฮไตเจียตุ้ยนะครับเป็นโฮไตเจีย
และ
คือนะครับหรือว่าสิงโตกินปลานะครับนะ
เฮ้ยเฮ้ย
โอ้ยังเป็นเป็นอยู่เลย
มา
ยังเป็นเป็นอยู่เลย
อ่า อ่า อ่า
นี่
ไม่ธรรมดาไอ้ตัวนี้กินแต่ละขอแล้ว
ทำไม
ปลาไปที่บ้าน
เฮ้ยไม่ได้ผมจะไปล่าพิษ
อ๋อปลาเผาเออปลาปลากระพงปลากระพงเฮ้ยยาตนาสารชอบเลยโอ้โหยาตนาสารเสียใจชอบบอกเอาไปให้หลานเล่นหน่อยได้ไหม
ฮะ
เนี่ยครับเพราะว่าไม้แต่ละไม้มาพลิกแพลง
และนี่คือปลาอะไรฮะ
ปลากระพง
ยืนยันนะครับนะไม่ใช่ปลาหมอคางดำนะครับนะ
ไม่ใช่ครับไม่ใช่
ไม่เล่นด้วยงง
ไม่ไม่ใช่ปลาหมอคางดำครับ
งงทั้งงงอีก ต้องรีบเล่นก่อนที่ถ่านจะหมดนะ
ตอนเขาเล่นปลาไหลจริง
ครับ
ปลาจริง
ฮะ
มะพร้าวจริงแต่ปัจจุบันนี้ก็มีเทคนิคเอาเทคนิคเข้ามาช่วย
ครับผม
อ่า
เขาเรียกว่าวิทยาศาสตร์การกีฬา
ครับ
เสียงเริ่มไม่มีแล้วเว้ย ใครก็ได้ฮะขอแบงค์พันสักห้าใบมาปิดที่ลูกกระเดือกหน่อยครับมันจะได้เสียงดัง
พอไหม
พอแล้ว
เดี๋ยวเปลี่ยนใช้กำลังฟักแล้ว
ตังเหรอ
ฟักมือจะดีกว่า
โอ้โหเรียกว่าฟักตัง
เอออร่อยอร่อยเฮ้ยแต่เราลืมไปว่าเราไม่กินสิ่งที่มีชีวิตไม่ได้เหรอ พอเขาเอามาเล่นไง
ตกลงอร่อยหรือติดคอ
ไม่เอามาเล่นก็ไม่กิน
ฮะเขาเรียกใครใครนอกเล่น
เออ
หรือยังไง เอ้า เสียงปรบมือครับลูกพ่อ สืบเนื่องกันนะครับ ระหว่างตะแบะตื่นนอนสิงโตตื่นนอนและออกเดินทางกลางป่า สิงโตกินน้ำและโคไตเสียบ พื้นนะครับนะซึ่งเองด้วย
เออ เออ ถ้า อย่างนี้ นะครับก็เป็นในสไตล์ของ ลูกพ่อพายบางทรงฤทธิ์แต่ถ้าเป็นลูกเจ้าพ่อเขาตกเขาคือแม่ไม้หนึ่งในการเล่นสิงโตออกลูก
เออ
สิงโตว่าปีก็จะขึ้นอย่างนี้เพื่อใช้ลูกพ่อมันมานะผมอยากได้ยินคนข้างบ้านเขาคุยกัน นะครับก่อนที่สิงโตลูกหลวงพ่อโสธรนะครับจะทำการแสดงขอรถออกคันหนึ่งนะครับ
คิดมาทางนี้เราคิดมาทางนี้คิดมาทางนี้ดีกว่า
หรือคิดไปนิดเดียว
คิดเดี๋ยวไปดูมุมดูมุมแล้วกัน ได้มาได้มา เดี๋ยวทางด้านนู้นนะครับ
มาทาน
แหวกแหวกรถให้ออกนิดนึงนะครับทางด้านนู้นให้จบลูกพ่อพายบางก่อนนะครับนะพี่น้องเราทางด้านนี้เดี๋ยวช่วยลุกให้ด้วย คนมาไปท่องเที่ยวไม่เป็นไรไว้ไปก่อน
ขอประทานขอประทานจากผม
ลูกพ่อพายบางทรงฤทธิ์ครับตบมือ หนักนะหนักนะระวังลูกโอ้มันบอกหนักมันยกเลยนะครับ